รู้สึกว่าเต้น ตอนเวิร์กช็อป ยังจำได้เลย
ทำไมเหรอ
คนพี่เอมเนี่ยตอนเวิร์กช็อปมือสั่นทุกคนปุ๊บมาเดินไปเรียกขอโทษค่ะขอโทษค่ะพี่อยู่อย่างนี้เลย
รออะไรอ่ะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบทำรถได้ของเรื่อง
พี่แบบยกหม้อ
งงเลยแบบเฮ้ย
ไม่คือหน้าพี่เอมน่ากลัวเว้ยเวลาพี่เอมแบบหน้านิ่งๆอ่ะ แล้วคือตอนนั้นยังไม่รู้จักไม่เคยคุยเลยไง ก็มองว่าเฮ้ยพี่แกต้องแบบ เป็นคนแบบวินวีนเนี่ย
หน้าพี่เอ็มต้องเป็นอารมณ์แบบ
วินวีนอ่ะเออต้องวีนแน่เลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออเก่งอะไร
เปียโนเปียโน
เปียโน
ไม่แต่งหน้าเหมือนกันใช่ไหมแต่งหน้าปะ น้ำแต่งหน้าปะ
เขาแต่งหน้า5
แต่งเหรอ
โมงเลยอะ
อ๋อเพียงแต่งก็ได้
แต่งว่า
แต่ง ถ้า5 โมงไม่ไหวอะ
ประมาณ5 โมง
ไม่เอ็นเด็กของด้วยอ๋อโอเค เออถ่ายแบบฮะ โอ้มาเช้ากัน
ไม่ใช่เมื่อคืนคุณโรดไม่ได้นอน
โอ้โห รับได้อีก
พี่ก็ เลย
อะไรละ
กางเกง ไซส์อะไรนะ
เออ
คือเขารู้ใจ
นี่ฟังนี้เราก็บอกตัวเองจะร้องไห้แล้วสุดท้ายเราก็ร้องไห้อยู่ทุกวัน <laughs> เสียใจทุกวันเลย
ตอนนี้ร้องไห้ปะ
เคยฟังเพลงแล้วร้องไห้ไหม
อ๋อมันเพิ่งเห็นน้ำตาสุดท้าย
เออน้ำตาสุดท้าย
น้ำตาสุดท้าย น้ำตา
ร้องไห้มันออกมา
ไม่หรอกคือมันไม่เหมือนกับการที่แบบเรามองได้เห็นเขาก่อนว่าทะเลาะกันนะวันนี้ทะเลาะกันแล้วเขาบอกเลิกเรา มันไม่มีเลยเลยมีเวลาให้เขาเนี่ยหรอไม่ใช่คือนี่อยู่โคราชเขาอยู่กรุงเทพอยู่แล้วคือเมื่อก่อนตอนเป็นแฟนกันแล้วตอนเขายังเรียนอยู่นะเราก็ ไปหาไปมามีเรื่องราว
พี่กับปอนเฮ้ยเกิดมาเคยมีแฟนแค่คนเดียวเองจริง
ที่เหลือก็
ไม่มีแฟนก็เพื่อนกันหมด
ที่เหลือก็
ทางผ่าน หนูจีบ ได้
ไม่รอล้างตาก่อน ไม่รอล้างตาก่อน ไม่เอาออกมาทำไมล่ะ ซ้อมทุกนาทีค่ะ พี่สาว
ฮัลโหลสวัสดีครับโทรศัพท์อยู่ในห้องสุบ้า ชอบอยู่เป็นนางเอกเหรอ
ดีขึ้นไหม
นางเอกปะ ยาย่า
โอ้โห
คิมเบอร์รี่เปล่า
ชอบในรถเมล์อ่ะไม่เอา
เฮ้ยน้องเอ้ยเรามาสไตล์เดียวกันเนี่ยว่ะ อ้าวน่าจะ แปวเงียบเลย
กล้างเยอะกล้างเยอะ
ติ๊กตักบริบูรณ์อะ นี่มุกนี่ไม่พูดเรามา3 วันแล้วนะ เป็นอะไร
หญิงอย่างนี้แหละเมื่อคืนฝันตบหัวด้วยโอ้โหน้อยใจ
ช่วยทำให้ฝันปอนเป็นจริงหน่อย
ตบแบบแรงนะแบบอยู่นั่งคุยกันแล้วแบบทะเลาะเฮ้ยเถียงกัน
แสดงแบบจิตใต้สำนึกปอนอ่ะคือคิดว่าปกติเขาไปเยอะ
ปกติเขาไป
วันนี้เขาจะต้องเอามาเอาคืนเนี่ย
ไม่ใช่หรอกเมื่อคืนนะแม็กอะหันไปตบเองแหละ
ไม่
กลเหรอกลเหรอ
ฝันแย่
ไม่เมื่อคืนนอนไม่หลับไงปวดฉี่มันไม่กล้าปลุก
ก็ไม่ปลุกพี่วะทางนั้น
ทำไมพี่จะตื่นแล้ว
ไม่
ก็บอกแล้วว่าถ้าเวลาปวดฉี่ก็ปลุกพี่ก็ได้
เพราะอะไร เพราะพี่ไปฉี่
ไม่รู้นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วไง นอนแปลกที่
ขนาดมีแพนด้านอนไม่ค่อยหลับเลย
คือใส่หูฟังนอนเมื่อคืนโหหลับแล้วอ่ะ
เมื่อคืนแบบ
โอ้ลืมใส่หูฟังแบบมันปวดหูอ่ะเอาออกมาปวดหัวเอาออกเลยไม่นอนไม่หลับเลย
คือใส่หูฟังแต่ไม่รู้ว่าเอาหูฟังออกมาตอนไหน
พี่ออกเองเปล่า
คือวางอยู่ข้างๆเลยอ่ะ
พี่เป็นคนเอาออกหรือเปล่า
วางอยู่ข้างๆ
มีคนออกหรือเปล่า
พี่เป็นคนเอาออกหรือเปล่า
แต่เมื่อคืน
พี่ออกเองแหละจะนอนแล้ว
ใช่เมื่อคืนมีคนเข้ามาในห้อง
เป็นผู้หญิงมาออก
ขอทิชชู่แผ่นหนึ่ง
แม็กแล้วแม็กใครเป็นโรคกลัวรูนะ
พี่มุก นี่
ลองมือลูกลองมือลูกตรงนี้
โอ้โหใส่ไข่เข้าไป
มีใครกินไข่ต้มไหมอ่ะ
ไม่สน
อะไรไหม ถ้าไข่ธรรมดาอร่อยปะ
อร่อย
อ่ะเอาไหม
ใช่
ลูกเอ้ย
เมื่อกี้เขาไปอันนี้ทำแซนด์วิชใช่ไหม แล้วพี่มุกถอดปลั๊กไม่รู้ไอเราก็เดินไปสองสามรอบทำไมมันไม่กรอบ
ไม่ได้ถอดมุกไม่ได้ถอด
อ้าวกำ
คนอื่นถอด
ได้เหรอ
พี่ได้ไปอบแซนด์วิชแล้วถอดปลั๊กไหม
มันต้องถอดไงเพราะว่า
ไม่ได้ไปเอา
แล้วมาทำงานไปเรื่อย
มันจะทำงานตลอด
ใช่เพราะมันร้อนตลอด
อ่าฮะ
ทำเสร็จต้องถอด
แล้วเมื่อกี้ใครทำอ่ะ
คิว
อ๋อ ตกใจนึกว่าพี่ดี
ดูเจอเกมเรื่องสุดท้ายก่อนที่ไม่เข้า
หนุกป่ะพี่หนุกป่ะอดัมเล่นเหรอ
ไม่นี่ไปกับฟิล์มนี่ไปกับพี่นัทไงตอนแรกจะดูพี่นัทบอกโอ๊ยเธอเราดูเลยไม่ ผมไม่เหมาะเลย ใช่ไหมเป็นหนังไม่ใช่เรื่องหนัง
รักเหรอ ดูแบบดูจับมือพี่นัท
แล้วก็เก่งขึ้นอ่ะเข้าไปดูว่าเก่งขึ้นเองอ่ะ
ไม่แล้วถ้าแบบ ก็เลยแบบไปทำอย่างอื่นแล้วก็กลับมาดูเรื่องอะไร ข้อสุดท้ายที่ไม่ทางตอบ
เกมเศรษฐี พีบีจิลิก Need for Speed
เล่นทุกภาคเลย
หืออย่างมันอ่ะเคี้ยวอ่ะ แล้วบางคน
ชอบโมซอนเต้
โมเต้เออโมเต้มาสุดแล้ว
เกมว่ะ เล่นเกมออนไลน์ด้วยที่บ้านไม่ติดเน็ตให้
ได้ดวงจันทร์เลยไม่เคยเล่นเลยคิวอ่ะ
นั่งก่อนก็
คิวคืออะไร
ไม่เราก็ไม่เล่นเราก็ไม่รู้จัก
เอาไม่รู้จักเหรอ คิวก็เป็น
ก็ไปหยิบอย่าง
เคยเห็นแต่เป็นโปรแกรมเพนกวินนะ
เออเป็นรูป
อ๋อนะไอ
อ๋อเพนกวิน
คิวเอ้ยใช่ปะ
ฝากใส่กระเป๋าพี่หน่อยดิ
เคยเห็นแล้วแต่ไม่เคยเล่น ไม่มีไอดี
หิวมะม่วงอ่ะ
แบบตั้งแต่4 โมงเช้าถึง4 ทุ่มอ่ะแม่มาตามคือแบบมาเล่นร้านเกมอ่ะเน็ตบ้านเองช้างไงมาเล่นร้านเกมแบบ ต่อชั่วโมง
กี่บาทกินได้
เขาไม่เคยติดออดิชั่นเลยเขารู้สึกว่ามัน
กินเข้าไปเรื่อยๆ
เพื่อนสนิทเขาติด trail runner เขาเลยให้มันสมัครให้
เขาอะไรเขาก็เต้นแล้วเล่นเล่นทุกอย่างอ่ะ
แต่ไม่
มันก็เล่น
หืม เพื่อนเขาผู้หญิงเล่นฮอนอะติดฮอนจ้ะ
ฮอนก็เล่นเป็นฮีโร่นะไม่เป็น
เพื่อนเราก็เล่นผู้หญิง
ทำไมดำจังวะ
สวยละ
บ้านี่เบานี่ ทำเบานี่กินเก่งว่ะ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน
ถ้าทุกคน
ใครอ่ะ
ถ้ายังอยู่นะ
นอนมุกอะ
ยาโคตรเยอะ เดี๋ยวอีกข้างหน่อยเป็นเหมือนพี่อ่ะ อินจอยจับ
อ่า เออพี่ว่าน่าจะเป็นตอนเป็นที่เป็นทอนซิลอักเสบอะ
กินยาเยอะ
ให้ยาแบบเยอะมาก ให้ยาแบบคือหมอยังบอกเลยว่านี่แบบ overdose มากแล้วอะ น่าจะเริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่ให้ทำไม
ช่วงสงกรานต์เป็นทอนซิลอักเสบแล้วก็ ไม่หายอ่ะก็เลยให้ยาแก้อักเสบให้ยาแก้
มันมีไส้อื่นอีกไหม